ตามติดชีวิต Consult กับคุณวี สืบศักดิ์ ลูกค้าวันนี้เป็นเจ้าของโรงพยาบาล ซึ่งมีแผนกหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก success มาหลายสิบปีแล้ว แต่วันนี้มาปรึกษาเราว่าจะทำยังไงให้แผนกอื่นๆในโรงพยาบาลมีตัวเลขเป็นที่น่าพอใจด้วย เพราะตอนนี้ได้มีคุณหมอที่มีชื่อเสียงในแต่ละหมวดหมู่มาเพิ่มเติม แล้วก็ได้ขยายไปอีกหลายๆโซน ซึ่งบางที่อาจจะเป็นแค่คลินิกไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเหมือนเดิม จะทำยังไงให้สอดคล้องกัน ที่ดินและงบประมาณที่ยังเหลือจะแตกยอดธุรกิจต่อไปยังไงดี กึ่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการบริหารเหมือนกับทำ real estate อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการวิเคราะห์เรื่องการทำธุรกิจบริการที่เป็นแบบพรีเมียม และเรื่อง branding ขององค์กรในเครือ และเพราะตัวเลขที่ค่อนข้างดูดี เขาจึงวางแผนว่าอยากเข้าตลาดหุ้นในวันข้างหน้า ถ้าหมวดอื่นๆ ตัวเลขดีขึ้นด้วยก็น่าสนใจ แต่ถ้าหมวดหมู่เดียวก็อาจจะไม่เพียงพอต่อตัวเลขที่เข้าตลาดหุ้นได้ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้ใจให้เราเป็นที่ปรึกษา แล้วพบกันใหม่ครับ